จะมาเล่นแอป Snow
ไอ้ตีกูไหม เออ เรานั่งหน้านี่แหละ เราจะกลัว
นั่นแหละครับมันก็คือแอป Snow
โอ้
อ่า
อีดอก
หรือจะจะเป็นเห็ดหัวใสยิกกี้ยิกกี้ หรือว่าจะเป็น
ได้ไหมกี้เอาขนม
โอ้ยเจ็บ
ก็ต้องเดินแจกลาย
เอาหันหน้ามาเดียวเดี๋ยว
คือผมอยากเล่นแอป Snow มานานนะครับ อยากให้คนผู้ชมดูนะครับถ้า ผมอยากกินมากเลยนะครับ อยากกินใครรู้ไหมอยากกินคุณผู้ชมด้วยนะครับหิวมากนะ
ประตูลงไม่หน้าตา
วันนี้ยายอย่าบอกจะบอกเลยครับช่วยอาบน้ำแปรงฟันทำการบ้านอะไรให้เสร็จนะครับแล้วให้นอนสบายเถอะนะคะยายสั่งฮ่าฮ่า หรือว่าจะดื่มมิลค์เชคอะไรอร่อย อืม ทุกคนสามารถเล่นแอป Snow ในมือถือนะครับคือ ใน Android กับ กับอะไร Android เป็น Android กับ กับอืมน่าจะอะไร iOS นะครับก็สามารถเล่นกันได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมผมอยู่ในรถนะครับก็คือผมยิ้มสบาย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับบ๊ายบายผมชอบคุณผู้ชมมากจุ๊บจุ๊บ